กัดแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับกัดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยใหญ่เติบครับใหญ่เติบพี่น้อง มันนอนตกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube นะครับ นักตกปลานะครับนักตกปลาทั้งหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมก็มาตกปลาอีก คือเก่านะครับพี่น้อง ผมขึ้นมาเขื่อนนะครับขึ้นไปเขื่อน มาเขื่อน มาไม้ มาไม้คอกหมูนะครับ จะขึ้นไปขึ้นเขาไปลงน้ำพูดแล้วครับทั้งในบาร์พูดแล้วครับ นะครับ มื้อนี้ ไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาผู้เดียวนะครับพี่น้อง มาผู้เดียว เป็นเป็นจะได้บ่ครับพี่น้อง โอเคครับ โอ้โหน้ำน้ำนี่แห้งลงหลายขนาดเลยครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ น้ำเขื่อนนะครับเพิ่น เอาไปเฮ็ดหน้านะครับ เลี้ยงน้ำใส่หน้า นะครับ แห้งลงคักขนาดนะครับ จักน้อยนะครับ จักน้อยเห็ดออกนะครับสิพามาเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง ทั้งคู่นะครับ เป็นแต่มีเห็ดพอจ้ะทั้งเจ้าว่า นะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้องนะ เป็นยังไงนะครับพี่น้องมือนี่สิคือบ่นะครับ น้ำน้ำนะครับลดลงหลายขนาดนะครับพี่น้อง มีมีมีคนเกาหลีอยู่นะครับพี่น้อง มีคนเกาหลีอยู่นะครับ ลืมเอาแว่นตามานะครับพี่น้องเลย กัดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ถือครับ โอ้กัดแล้วนะครับแต่ไม่โดนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอ้นะครับเหลี่ยมตาพี่น้องเลย ไปแล้วครับกัดแล้วครับพี่น้อง คันเบ็ดไหมอยู่อยู่ครับแต่ว่าคันเบ็ดหัก หักแห้งหด โอ้ยนะครับ หักคอรอ ตัวน้อยๆนึงก็ได้ โอ้ย ตัวแรกครับพี่น้องแต่ว่าคันเบ็ดหัก <laughs> เงืดไหล เงืดไหล <laughs> พี่น้องคันเบ็ดหัก ก็ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าหักอยู่แล้วคันเบ็ด ดูโหพอดูขึ้นแล้วครับพี่น้อง ปลาชะโดนะครับ โอ้ รู้สึกว่าสีใหญ่นะครับจะได้อุ้มแล้วนะ โอ้หนักครับ โอ้ใหญ่เติบครับใหญ่เติบพี่น้อง <laughs> โอ้ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> อ๋อไปเลย สุดยอด เพิ่นนอนตกนะครับ เพราะฝาแบนบ่มีนะครับอยู่มุม ได้ปะ <laughs> คนหลายบ่อยู่ทั้งพุ่น ทั้งนอกพุ่น แสดงว่าลังเขาข้างในนี่เบิดเนาะ
ในเบิดส่วนมากว่าในเบิด กระเป๋าหลาย
กระเป๋าข่อยนี่ละพุ่นเขาเจ้าอยู่ทั้งพุ่นโอ้ได้หยังล่ะคือส่งหนักหนัก
บ่ถุงใส่
บ่
สี่หาคนเหรออยู่ฟังพุ่น
ทั้งพุ่นบ่ทั้งนอกอ่ะโอ้ทั้งแม่นี่ดีลงไปรถนี่เขาเจ้าออกจากแพร่บางนึงหั่นแต่ว่า ปัญหาเขาเจ้าซิดปลาแบดนะบางนึงหั่นน่ะ
นั่นล่ะเพิ่นสิปลาแบด
บ่อันแพร่น่ะเขาเจ้าซิดปลาแบดบัดนี้ปลาแบดอยู่หั่นมันละเป็นบ่มีกัดแหมแต่ว่าก็เห็นปลาคอโดดเทื่อตัวนึงอยู่อยู่แต่ฟัง
กุ้มนี่แหล้วกุ้มผมน่ะเขามากกว่าสามสี่คน
แม่นบ่
แม่น นำหาเขาอยู่นี่อยู่ฟังนั่นล่ะเขา
ไปมุมนี้ตั้ม ผมเปียก
โอ้ยเปียกกันแล้วลงไปนี่คันบ่ขึ้นไปพุ่นลงไปลงพุ่น เฮ้ยมันมันมีทางอยู่ คันเจ้าบ่อยากเปียกว่าจะลงไปเปียกแต่ว่ากับมันก็เปียกอยู่ดีแล้ววะเพราะว่าคันบ่ลงน้ำมันก็ซิดยาก
เออมันสิยาก
แล้วไป หาหมู่เขา
สิออกและละ <laughs> สิออกแล้ว คนหลาย นะครับน้อง ได้แต้มหนึ่งนะครับแต่เมื่อเช้านี่โอ้โหนะครับว่าเป็นไม้รับนะครับทึ่งภูเขาบ่รับแล้วนะครับน้อง บ่รับแล้วบ่รับแล้วนะครับคนขึ้นมาหลายนะครับ เป็นสิบนะครับ ผมก็สิลงไปพุ่นละขึ้นว่านะ พี่น้อง นะครับ สิออกไปข้างนอกก่อนนะครับ โอเคครับ